สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เล่าเรื่องบอลจีนนะครับ วันนี้จะเป็นการสรุปผลการแข่งขัน Chinese Super League ฤดูกาล สองพันยี่สิบ จำนวน แปด คู่นะครับ ในเกมนัดที่ หก นะครับ เริ่มต้นจากกลุ่ม A นะครับ ซันตงหลู่เหนิงพบกับเหอหนานเจียนเย่ เกมนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆนะครับ เมื่อซันตงหลู่เหนิงได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากมอยเซ่นะครับ เป็นนักเตะต่างชาติตัวใหม่ของทีมนะครับ แต่บอลลูกนี้เป็นประตูไปอย่างสวยงาม ก่อนที่เฮอริเคสดูราโดนะครับ จะยิงตีเสมอให้กับทางเหอหนานเจียนเย่ไปในนาทีที่ ยี่สิบหก จบครึ่งแรกนะครับ เสมอกันไปอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ช่วงครึ่งหลังครับ ซันตงหลู่เหนิงได้ประตูนะครับ จากกราเซโนเปเล่ แต่แล้วครับ เจ้าตัวก็ไม่สามารถทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ซันตงหลู่เหนิงมาได้ประตูจากจุดโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ และครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นเฟไลนี่นะครับ ที่ลงมาในฐานะตัวสำรองเนี่ยตะบันลูกนี้เข้าไปนะครับ สุดท้ายซันตงหลู่เหนิงสามารถเอาชนะเหอหนานเจี้ยนเย่ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เราต้องชื่นชมเฟเรนี่นะครับ จากกองกลางนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าเต็มตัวแล้วนะครับ เพราะยิงไปแล้วถึง สี่ ประตูในฤดูกาลนี้นะครับ คู่ต่อมาครับ เป็นการพบกันระหว่างช่างไห่เซินหัวและกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ กวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ เนี่ยนัดก่อนเนี่ยสามารถชนะต้าเหลียนโปมาได้และทำให้พวกเขามั่นใจมากนะครับ เกมนี้พวกเขาได้ประตูออกนำไปก่อนถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ จากคู่หูสัญชาติอิสราเอลนะครับ อีราน ซาฮาวี และเดียซาบา ฮาซาวียิงนำไปตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก่อนที่จะมายิงลูกสองให้กับตัวเองในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด และนาทีที่ สี่สิบสี่ ครับ เดียซาปามายิงอีกหนึ่งประตู เรียกได้ว่าทัพนักรบสีน้ำเงินออกนำไปห่างตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ยังดีนะครับที่เผิงซินหลี่ นักเตะของช่างไห่เฉินหัวเนี่ยมาทำประตูตีไข่แตกช่วงทดเวลาบาดเจ็บให้กับทัพยักษ์หลับแห่งช่างไห่ได้ ครึ่งหลังครับกลายเป็นช่างไห่เฉินหัวพยายามบุก ทำเกมเพื่อหวังจะตีเสมอให้ได้นะครับ และมาได้จุดโทษในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับโรเมโรสังหารลูกนี้ไล่ตามมา สองต่อสาม ประตู แต่จนแล้วจนรอดครับ ช่างไห่เฉินหัวก็ต้องพ่ายให้กับกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ ไป สองต่อสาม ประตู เรียกได้ว่าทาง อาร์ แอนด์ เอฟ เนี่ยหลังจากที่เอาชนะต้าเหลียนโปมาได้เนี่ยพวกเขาก็มีความมั่นใจขึ้นเยอะนะครับ สามารถชนะมาได้ สอง เกมติดแล้ว แล้วก็การจับคู่ของคู่หูแนวรุกอิสราเอลเนี่ย อีรานซาฮาวีและเดียซาปาเนี่ยเรียกว่าฟอร์มเนี่ยร้อนแรงเหลือเกิน คู่ที่สามเป็นเกมในวันพฤหัสนะครับ เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำกลุ่ม เอ ได้เลย เพราะว่าเป็นการชิงตำแหน่งจ่าฝูงนะครับ กวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ พบกับเจียงซูซูหนิง ครึ่งแรกนะครับทางเจียงซูซูหนิงเนี่ยเสียจุดโทษนาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับและเป็นอ้ายเคอร์สันหรือเอลเคสันนะครับตะบันลูกนี้พาเหิงต้าออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ หลายคนก็เชื่อว่าเกมเนี่ยจะมาเข้าทางของทางเอเวอร์แกรนแน่ๆนะครับแต่แล้วจางหลินเผิงครับกลัวเกมไม่สนุกนะครับเจ้าตัวเนี่ยไม่ระวังตัวเองนะครับมารับใบเหลืองที่สอง และโดนเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปนาทีที่ สามสิบแปด นะครับจบครึ่งแรกแม้ทีมจะนำอยู่แต่เหลือผู้เล่น สิบ คนทำให้เกมในครึ่งหลังเนี่ยสนุกมากนะครับและเป็นเอแดนะครับสามารถยิงตีเสมอให้กับทางเจียงซูซูหนิงได้ในนาทีที่ ห้าสิบสี่ หลังจากนั้นเนี่ยเกมก็เป็นทางเจียงซูซูหนิงที่บุกได้ตลอดเวลาและทำท่าว่าจะจบกันอย่างเงี้ยนะครับและแบ่งกันไปคนละแต้ม แต่กูเชานะครับก็มาแจกโบนัสพิเศษให้กับเปาลินโยครับลูกนี้เรียกว่าจ่ายเข้าเท้าให้กับเปาลินโยเลยแล้วก็เป็นเปาลินโยที่สามารถยิงสวนเข้าไปและเป็นกวางโจวเอเวอร์แกรนที่สามารถเอาชนะได้นะครับและก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงเดี่ยวต่อไปคู่สุดท้ายก็เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนอีกแล้วสำหรับต้าเหลียนโปที่พวกเขาเนี่ยไปพ่ายกับเซินเจิ้น เอฟ ซี ทีมที่ไม่มีแม้แต่กุนซือจะคุมข้างสนามนะครับครึ่งแรกเนี่ยเก่าหลินและฮาโรเปซิโดยิงให้ทางเซินเจิ้น เอฟ ซี ออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังราฟาเอลเบนิเตสไม่ได้มีการเปลี่ยนแผนแต่อย่างใดนะครับยังคงใช้ลูกโด่งส่งให้ซาโลมอนลอมดอนและก็มาสำลิดผลในนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับไล่ตามมาก่อนที่นาทีที่ ห้าสิบห้า เนี่ยมาเร็กฮัมซิกจะยิงลูกนี้ไปอย่างสวยงามครับเกมกลับมาเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับและก็เป็นทัพเหยี่ยวฟ้าที่ยังคงเดินหน้าบุกหวังจะได้ประตูชัยในเกมนี้และจะเป็นชัยชนะนัดแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ให้ได้แต่แล้วด้วยความไม่ละเอียดในเกมรับนะครับแซมลาสันที่ลงมาช่วยในเกมรับเนี่ยก็ไปตัดฟาวล์ผู้เล่นของเซินเจิ้น เอฟ ซี ในจุดโทษนะครับและเป็นจอห์นแมรี่อดีตนักเตะไทยลีกยิงไม่พลาดนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ และก็จบเกมทั้งแบบนี้เลยนะครับเซินเจิ้น เอฟ ซี เอาชนะต้าเหลียนโปไปได้ สามต่อสอง ประตู มาสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม เอ กันนะครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นกวางโจวเอเวอร์แกรนนะครับหกนัดมีสิบห้าคะแนนตามมาติดๆด้วยซันตงหลู่หนึ่งนะครับมีอยู่ที่สิบสามคะแนนนะครับแล้วก็อันดับสามอันดับสี่เนี่ยช่างไห่เฉินหัวกับเจียงซูซูหนิงเนี่ยทั้งคู่มีสิบคะแนน ทั้งสี่ทีมเนี่ยหากจบแบบนี้นะครับก็จะไปเล่นเพลย์ออฟในกลุ่มที่จะชิงแชมป์นะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยพลิกกลับมาเป็นกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับที่มาทำผลงานได้ดีช่วงสองนัดหลังเช่นเดียวกับเซินเจิ้น เอฟ ซี นะครับเพิ่งเก็บชัยชนะก็ทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาสู่อันดับหก เหอหนานเจี้ยนเย่นะครับต้องเร่งฟอร์มตัวเองนะครับตอนนี้มีอยู่เพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นแต่ทีมที่หนักที่สุดนะครับก็เป็นทัพเหยี่ยวฟ้าของราฟาเอลเบนิเตสนะครับหกนัดเนี่ยพวกเขามีเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นจมบ๊วยตารางกลุ่ม เอ อยู่นะครับแล้วก็ไม่แน่นะครับชื่อเสียงของราฟาเบนิเตสที่เคยสั่งสมมานานเนี่ยอาจจะต้องมาเสียและสะดุดในแดนมังกรก็เป็นได้ต่อมาครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม B นะครับคู่แรกเป็นการพบกันของเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนเจอกับอูฮั่นซอนะครับเกมนี้เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนออกนำไปก่อนสองต่อหนึ่งประตูนะครับได้ประตูไปก่อนจากมาฮัมเหม็ดตูเร่นะครับในนาทีที่ยี่สิบหก ช่วงท้ายครึ่งแรกหลี่หังผู้เล่นของอูฮั่นซอก็มายิงประตูตีเสมอได้แต่แล้วทางเหอเป่ยนะครับก็ไม่ยอมนะครับหยินหงโปก็มายิงประตูขึ้นนำให้กับทัพมังกรจีนโบราณอีกครั้งช่วงนาทีที่สี่สิบสี่นะครับ เข้าครึ่งหลังเนี่ยเกมกลับกลายเป็นค่อนข้างน่าเบื่อนะครับทั้งคู่เองไม่ค่อยมีพลังในการวิ่งเข้าหากันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับเหอเป่ยได้ประตูย้ำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งจากมาเข่านาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับจบเกมทัพมังกรจีนโบราณเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนชนะอู่ฮั่นซอไปสามต่อหนึ่งประตู เกมคู่ต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กูรูทุกสำนักเนี่ยฟันธงนะครับว่าจะเป็นน้องใหม่ชิงเต่าหวงไห่แชมป์ไชน่าลีกวันในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เนี่ยจะมีชัยเหนือเทียนจินเทดาแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงนะครับเมื่อชิงเต่าหวงไห่สามารถได้ประตู จากจูเจี้ยนหลงไปก่อนในนาทีที่สิบสี่นะครับก่อนที่โจจุนเฉิงจะมายิงในนาทียี่สิบสามนะครับจบครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาเองก็ออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเทียนจินเทด้าเนี่ยมีการปรับแผนนะครับส่งโจนาธานลงมาแล้วก็ลูกนี้เขาโขกออกไปอย่างน่าเสียดายจบเกมครับชิงเต่าหวงไห่เอาชนะเทียนจินเทด้าไปได้สองประตูต่อศูนย์ตามที่ทุกสำนักเนี่ยได้คาดการไว้ เกมคู่ต่อมาครับเป็นเกมวันเสาร์นัดดึกนะครับและเป็นเกมแรกใน Chinese Super League นะครับที่มีการเปิดให้มีผู้ชมเข้ามาชมในสนามนะครับตัวเลขที่สมาคมฟุตบอลจีนแจ้งออกมาเนี่ยมีผู้ชมในสนามนัดนี้ หนึ่ง พันเก้าร้อย คนนะครับ เป็นจ่าฝูงนะครับ ไปจิงกัวอันพบกับช่างไห่ เอส ไอ พี จี และเกมนี้นะครับก็ทำให้จ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้นนะครับ เมื่อทัพอินทรีแดงสามารถเอาชนะทัพนักรบวังหลวงไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางเป่ยจิงกัวอันเนี่ยออกนำไปก่อนจากเซนดิกบักกะบูนาทีที่ สิบสี่ ก่อนที่หวังเซินเชานะครับจะมายิงตีเสมอในนาทีที่ สิบเอ็ด เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายจังหวะที่ผู้ตัดสินหมาหนิงเนี่ย ตัดสินแล้วค่อนข้างน่ากังขามากๆนะครับ ทั้งการไม่แจกใบเหลืองใบแดง หรือแม้แต่การที่ ไม่เป่าจุดโทษให้กับทางทัพ นักรบวังหลวงนะครับ แต่ทั้งหมดเนี้ยก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ เพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวและสุดท้ายก็โดนออสการ์นะครับมาลงโทษในนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ช่างไห่ เอส ไอ พี จี พลิกแซงชนะเป่ยจิงกัวอันไป สองประตูต่อหนึ่ง ยึดจ่าฝูงขึ้นมาได้ทันที และเกมคู่สุดท้ายนะครับเป็นฉงชิ่งลี่ฟานเจอกับทีมน้องใหม่ชือเจียจ้วงเอเวอร์ไบรท์นะครับ แต่เนื่องจากคู่นี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของไฮไลท์นิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ เกมนี้ทางฉงชิ่งลี่ฟานก็ชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาสรุปสถานการณ์ในกลุ่ม B เนี่ยก่อนนะครับ เรียกได้ว่าก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ จ่าฝูงเนี่ยกลับเป็นของทางช่างไห่ เอส ไอ พี จี เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยทางเป่ยจิงกัวอัน อันดับสามนะครับยังคงเป็นของอู่ฮั่นซอ และอันดับสี่นะครับที่เพิ่งขึ้นมาก็เป็นทางเหอเป่ยไชน่าฟอร์จูนนะครับ ขยับขึ้นมามี แปด คะแนนนะครับ กลุ่มที่ต้องเตรียมลงไปเล่นเพลย์ออฟนะครับ ถ้าเกิดพวกเขาไม่สามารถ ทำผลงานได้ดีกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นของชิงเต่าหงไห่นะครับที่ตอนนี้มีอยู่ เจ็ด คะแนน ตามด้วยซือเจียจวงเอเวอร์ไบรท์นะครับ หก คะแนนเท่ากับทางฉงชิ่งลี่ฟาน และทีมที่มีอาการหนักที่สุดนะครับก็เป็นทางเทียนจินเทด้านะครับที่เก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าย่ำแย่กว่าทางต้าเหลียนโปอีกนะครับ และทั้งหมดเนี่ยครับก็เป็นการสรุปผลการแข่งขัน Chinese Super League ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ประจำนัดการแข่งขันที่ หก นะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเล่าเรื่องบอลจีนทุกคนด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ